สิ่งที่พี่น้องเห็นโคโลเคเลอยู่นี่ มันบ่แม่นหยังเด้อพี่น้อง ปลากระเบน ย่างไฟจักหน่อย ผู้ลางคนก็ผัดสดนัดกะว่าจะมาทำรังสรรค์เป็นเมนูผัดเผ็ดปลากระเบนมื้อนี้ ไม่ใส่กะเพรานะจ๊ะใส่ใบยี่หร่าเท่านั้น สองตอนพี่น้อง สองตอนนี่ก็ครึ่งโลเพื่อมันแห้งลงอีกเนาะ ที่แรกก็ว่าสิเฮ็ดเป็นผงหรือสิเฮ็ดเป็นตอนดีเป็นตอนเปลืองเป็นผงหลายๆเพิ่นน่ะ ผัดไว้เพื่อ ลูกชายลูกชายโอก็มักกินนำคือกันเนาะครับเนาะพอเฮ็ดกับข้าวหยังเพิ่นก็กินเป็นอ่ะ นี่ หน้าตาจะออกมาเป็นแบบนี้พี่น้องปลากระเบน แห้งๆเดี๋ยวจัดก่อน เฮ็ดเป็นเส้นนัดเฮ็ดเป็นเส้นเด้อพี่น้องเออว่ะ ฟูขึ้นมาแน่คันเฮ็ดเป็นตอนย้านบ่พอกิน <laughs> แต่หลายอยู่สีกเป็นเส้นคือซั่วไก่เด้ อืมเครื่องมัน ทำการผัดกันพี่น้อง อืม หอมแดงกระทะสู่ชีวิตนี่แหละพี่น้อง ผัดเครื่องแกงหอมๆก่อน อ้าว จามฟืดจามฟาดนี่ละ ปลากระเบนนี่ที่เป็นเส้นไว้เอาลงเนาะพี่น้องเนาะผู้ลางคนกับผัดใส่น้ำไม่ส้ม แต่ว่านัดผัดแบบ เพียวๆเลย ดูไม่ออกว่าเป็นปลากระเบน เหมือนผัดงูสิงนี่แหละ <laughs> เออเนาะพูดดีเว้ยเนื้อ ปรุงรสพี่น้อง กระชาย ใบมะกรูด พริกโปะหน้า พริกไทยอ่อน เต็มเครื่องมือนี่ โอ้ย หอมห่วยๆอยู่ กระทะกระสู่ชีวิตดีแท้ <laughs> สุดท้ายท้ายสุดใบยี่หร่า ใส่เป็นกะเพราก็ได้เด้อพี่น้อง แต่ว่าใบยี่หร่าเจ็บกว่าเพิ่นว่า เผ็ดดุเดือดดีว่างั้นอืม อืม โอ้แห้งๆมาเลยอุ้ยควันห่วยห่วยหอมห่วยห่วย พี่น้องผัดเผ็ดปลากระเบนกินกับข้าวเจ้ามื้อนี้คือสิแซ่บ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  รีวิว ผัดเผ็ดปลากระเบน ฉีกเป็นเส้น <laughs> อ่า สุดฝีมือนัดได้ส่ำนี้แหละครับเป็นตาแซ่บบ่ เบิ่งจังหนึ่งคือผัดซาล่ะแต่ยืนยันว่าเป็นผัดเผ็ดเด้อพี่น้อง <laughs> แซ่บๆกันครับ